วันนี้เราจะมาดูร้านไก่ ย่างครับ
งานเขามีงานเฮ็ด แม่นี่เขาก็มีงานเฮ็ดนะเขาก็ได้งาน
ร้านไก่ย่าง
มีโอ้มีหยังเนาะ
พ่อ
นั่นขา
ดั้งเดิมนี่ของพ่อนี่มันชื่ออะไรนะ ร้านดั้งเดิมอ่ะ
ไอ้สามกอ
ไข่สามกอใช่ไหม
โอ้ยคนที่โปรโมทไง
มาซื้อที่นี่ได้เลยนะครับ ที่วัดศรีบุญเรืองนะครับผมดั้งเดิมนะครับ เจ้าเดิมนะครับผม
เอาอย่าไปเที่ยวหัวแม่ล่ะ พ่อกับสิบ่เสียตัว
ครับผมวันนี้เราจะมารีวิว YouTube เรานะครับ ของปภากร ว่องไวนะครับ
ถ่ายทางนี้ทางนี้ไม่สวย
ถ้าบอกแล้วหัวว่ากูบ่เสียตัวเนาะ
นี่นะครับนี่นะครับ หอมใช่ไหมล่ะ
ตั้งใจหน่อยทำอะไรอ่ะ
ก็หอมเหมือนกันนะครับผมนี่นะครับ นี่ก็จะเป็น ไก่ย่างนะครับผม
ถ่ายแต่แค่นี้พอทั้งนี้บ่ต้องถ่ายดอกมันร้านมันไม่ได้จัดร้านไม่สวย เขาจัดร้านไม่ดี
ไก่ย่างอร่อยนะครับผม ดั้งเดิมนะครับผม ไข่สามปอนไข่สามกอนะครับผม ดั้งเดิมอ่ะเจ้าเดิมอ่ะครับ
เมื่อก่อนนะพ่อนะตั้งชื่อร้านไผ่สามกอ ตอนนี้ก็มาขายนมครกขายนมครกแล้วก็มา ตำส้มตำย่างไก่
ก็ยังดีนะพ่อ เปิดประมาณกี่โมง บอกลูกค้าไปดิ
อ๋อ
ตั้งร้านกี่โมง บอกเขาไป นะพ่อ
3-4 โมงอ่ะเที่ยงเลย5 โมงเช้าครับ
นะครับ นี่ดูคนขายนะครับ ผมก็เป็นคนเสิร์ฟอาหารกับพ่อนะครับผม แล้วผมก็ยัง ชอบนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจใน YouTube ปภากร ว่องไวด้วยนะครับ คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปมาบอกผมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะได้โล่เมื่อไหร่นะครับ ช่วย กำลังใจบอกผมเลยนะครับ ขอบคุณครับ